อุแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอดแคสต์มาหาเพื่อนๆที่รักการตีแบดอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะมาพูดถึงวิธีการตีแบ็คแฮนด์ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แต่หนึ่งเลยเพื่อนๆต้องเข้าใจความหมายของคำว่า backhand ก่อนนะคะ back คือหลัง hand คือมือ ดังนั้นคืออะไรคะ คือการตีลูกแบดด้วยหลังมือค่ะ อุมี2เทคนิคง่ายๆนะคะในการตีแบ็คแฮนด์ การที่เพื่อนๆเนี่ยจะตีลูกแบดด้วยหลังมือให้ลูกมันพุ่งได้เนี่ย จะรู้ได้ไงคะว่า ตีไงให้มันโดนลูก ส่งลูกแบดยังไงให้มันไปข้างหน้าได้โดยวิธีการตีแบ็คแฮนด์ไม่ยากค่ะ เทคนิคแรกนะคะ เพื่อนๆไปหยิบลูกแบดมานะคะ สักหนึ่งลูกค่ะ สักหนึ่งลูกพอทีนี้เพื่อนๆเนี่ยจับลูกแบดนะคะ จับตูดเหมือนกับตอนที่เพื่อนๆปาลูกดอกเลย แต่ว่าปาลูกดอกเนี่ยมันเป็นการปาด้วยหน้ามือถูกไหมคะ ทีนี้ reverse กลับ เราจะปาลูกดอก ลิ้นพันกัน เราจะปาลูกดอกด้วยหลังมือค่ะ แต่จับ ลูกแบดนะคะเพื่อนๆ อ่ะโอเค จับมานะ หลังจากนั้นวิธีการปล่อยลูกทางหลังมือเนี่ยทำยังไงคะ พับข้อศอกมาเข้าหาตัวนะคะ และ ปล่อยแขนไปข้างหน้า ทางด้านหลังมือ โอเคไหมคะ ลูกแบดก็จะพุ่งจากตัวเราออกไปข้างหน้า โดยวิธีการที่เป็นหลังมือ เพิ่มเติมค่ะ จับลูกแบดพับข้อศอกมาข้างหลัง ส่งแขนไปข้างหน้าพร้อมกับสะบัดนิ้วโป้งด้วยนะคะ จะทำให้ลูกแบดเคลื่อนที่ จากหลังมือเราเนี่ยไปได้แรงขึ้นอีกค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆโยนลูกแบดอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยวิธีการนี้ไปหลายๆครั้งจนชินแล้วว่าโอเค เราสามารถโยนลูกแบดพุ่งทางด้านหลังมือได้แล้วอะค่ะ เพื่อนๆลองจับไม้ดูนะคะ เอาไม้แบดขึ้นมาค่ะ เอามาสอดไว้ที่มือเลย แล้วก็ ปกติเราตีโฟร์แฮนด์ใช่ไหมปุ๊บใช่ไหมทีนี้เราพลิกเป็นหลังมือได้เลยค่ะ จับเป็น V shape นะ และให้เพื่อนส่งลูกแบดมานะคะ แล้วเพื่อนๆลองโยก แขนแล้วก็สะบัดนิ้วโป้งดูค่ะ นิ้วโป้งของเราเนี่ยจะกดที่ด้ามไม้แบดนะคะ พอกดที่ด้ามไม้แบดปุ๊บเนี่ย เอ็นของ ไม้แบดเนี่ยจะไปกระแทกตูดลูกแบดและสามารถทำให้ลูกแบดพุ่งไปทางด้านแบ็คแฮนด์หรือว่าทางด้านซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ไปแต่แขนเนี่ยตีไม่ได้นะคะแบ็คแฮนด์ร่างกายมันขัดค่ะ เทคนิคที่2คือสำหรับผู้ที่ ถนัดทางด้านขวามือนะคะ เพื่อนๆย้ายขาขวามาเลย มาทางซ้ายนะตำแหน่งที่ลูกแบดตกทางซ้าย และเราก็โยกแขน backhand อย่างที่บอกนะคะ แค่นี้เอง เพื่อนๆก็จะสามารถตีแบ็คแฮนด์ได้อย่างง่ายดายแล้วนะคะ ยังไงลองเอาไปทำดูนะคะ ฟังวนซ้ำไปวนซ้ำมาไปเรื่อยๆ เพื่อทำความเข้าใจนะคะ และลองเอาไปใช้ดูค่ะ วันนี้ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอดแคสต์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มารับฟังแล้วก็ ความรู้ดีๆจากอุนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย